สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจกันนะครับคลิปนี้ก็เป็นประเด็นเดียวนะก็คือเรื่องของประเด็นหลังเกมนะครับที่เอามาสรุปให้รับฟังกันในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับแล้วก็จากมุมมองของสื่ออังกฤษนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube นะครับอีก2ช่องให้กดติดตามรับฟังกันด้วยนะครับโอเคมาเริ่มต้นกันนะครับเกมนี้แมนยูรับการมาเยือน chelsea นะครับที่สนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะฮะแล้วก็จบกันไปด้วยผลสกอร์2-1ด้วยกันนะครับแม็กโทมิเน่ทำทั้ง2ประตูนะครับแล้วก็มีโคพาลเมอร์ของทาง chelsea ทำ1ประตูด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงไทม์ไลน์นะฮะแล้วก็เรื่องของประเด็นหลังเกมกันในมุมมองส่วนตัวนะครับ11ตัวจริงในเกมนัดนี้ครับแมนยูเนี่ยก็จัดออกมาตามนี้นะครับโดยมีโอนาน่าเหมือนเดิมสีแนวรับเนี่ยก็มีในรายของดันโลฝั่งขวาลุคชอฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็กองหลังตัวกลางคู่กันก็ยังคงเป็นแม็กไวร์แล้วก็ดินเลิฟนะครับซึ่งในรายของแม็กไวร์เนี่ยจริงๆไปยืนฝั่งขวานะครับดินเลิฟยืนฝั่งซ้ายกลางเนี่ยก็จะมีอัมราบัตแม็กโทมินีนะครับบรูโน่แอนโทนีกานาโชแล้วก็ฮอยรุนนะครับในรายของบรูโน่กับแม็กโทมินีเนี่ยก็จะยืนแบบใกล้เคียงกันแล้วก็อัมราบัตเนี่ยจะยืนเป็นตัวสุดท้ายในพื้นที่กองกลางตัวรับนั่นเองนะครับแม็กโทมินีในเกมวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเพิ่มเติมกันด้วยเกี่ยวกับประเด็นที่จะมีการสรุปให้รับฟังนั่นแหละนะครับก็สำหรับครึ่งแรกกันก่อนนะครับครึ่งแรกเนี่ยที่ผมจดไว้เนี่ยนะครับเอาแบบสรุปกันนะก็คือเริ่มต้นเกมได้ดีนะครับวิ่งกันทุกตัวนะฮะกระตือรือร้นไล่บีบนะครับแล้วก็มีการเพรสแดนบนแล้วมันก็ได้ผลด้วยนะฮะจากนั้นครับแมนยูเนี่ยมาได้ลูกจุดโทษครับแต่ว่าเสียดายครับยิงไม่เข้าครับจากบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับคนเรียกจุดโทษก็คือแอนโทนีนะฮะซึ่งบรูโน่เนี่ยถามว่ายิงได้ไหมแบบว่ายิงอัดไปเลยเราก็เคยเห็นครับว่าบรูโน่มีวิธีการยิงแบบนั้นนะยิงอัดมุมไปเลยยิงแบบดื้อๆเน้นๆไปเลยอย่างเงี้ยมีให้เห็นนะครับแต่ว่าเกมวันเนี้ยเจ้าตัวดันไปเลือกยิงในแบบสไตล์ของเจ้าตัวครับก็คือกระโดดยิงแล้วก็สุดท้ายเนี่ยยิงไม่เข้าแน่นอนครับว่าโดนคอมเมนต์หลังเกมเยอะมากๆครับเกี่ยวกับจุดๆนี้นะฮะยิ่งถ้าเกิดเกมเนี่ยสมมติว่าจบเกมแล้วก็ไม่ชนะเนี่ยจุดการยิงลูกจุดโทษของบรูโน่เนี่ยจะเป็นข้อที่แฟนบอลแล้วก็กูรูหลายคนเนี่ยมีการตำหนิแน่นอนนะครับยิงเน้นๆไปก่อนดีกว่าเพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนเรื่องของผลการแข่งขันได้อีกทั้งการยิงเน้นๆยิงแบบเอามุมเอาแบบเต็มแรงเนี่ยมันมีโอกาสเป็นประตูมากกว่าถูกไหมครับแล้วก็มันเป็นการ กุมความได้เปรียบเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยมัน0-0กันอยู่ไงถ้าเกิดบรูโน่ยิงเข้ามันก็จะดีถูกไหมครับนะมันก็เลยเป็นเรื่องที่มีการพูดถึงกันเกี่ยวกับวิธีการยิงของทางบรูโน่ในจังหวะดังกล่าวนะครับผมก็ได้มีการโพสต์ไปแล้วใน Facebook Fanpage ก็ไปย้อนดูกันได้แล้วก็คอมเมนต์กันได้นะครับแมนยู chelsea นะครับก็ผลัดกันพลาดนะแมนยูก็พลาดนะครับ chelsea ก็พลาดทั้งพื้นที่เกมรับพื้นที่แดนกลางจนยันพื้นที่สุดท้ายของทั้งสองฝ่ายก็คือเกมรุกนั่นเองนะครับที่พยายามจะบุกแล้วนะครับพยายามจะต่อบอลเข้าทำแล้วแต่ว่าสุดท้ายก็ขาดเกินยิงไม่เข้าบ้างยิงออกยิงติดเซฟบ้างจ่ายบอลติดบ้างมีให้เห็นนะครับในช่วงตั้งแต่ต้นครึ่งแรกนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะเปิดฉากมาได้เป็นอย่างดีทั้งคู่นะครับโอกาสมีทั้งคู่ครับแต่ว่ายิงติดเซฟอย่างที่บอกกันไปแล้วก็ยิงไม่คมบ้างนะครับและยังไม่ละเอียดพอในการเข้าทำทั้งที่มีโอกาสทั้งคู่เหมือนกันนะครับซึ่งทางฝั่งของแมนยูเนี่ยนะครับในเกมวันนี้มีการพยายามออกบอลจากด้านข้างบ่อยครั้งนะครับแต่แน่นอนครับว่าความแม่นยำต้องปรับปรุงเราจะได้เห็นว่าแอนโทนีปกติไม่ค่อยได้เปิดแต่เกมวันนี้ขยันเปิดเหมือนกันนะแต่โอเคมันยังไม่แม่นแหละแต่เราได้เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงถูกไหมครับว่าปีกเราก็มีเปิดได้เหมือนกันแต่ว่าจุดเดียวก็คือต้องไปปรับปรุงเรื่องของความแม่นยำในการเปิดวิธีการเปิดเทคนิคการเปิดนะครับด้านซ้ายกานาโชก็มีจังหวะที่หลากหลายทั้งเลี้ยงเข้าพื้นที่สุดท้ายนะครับแล้วก็จังหวะเปิดจากด้านข้างทั้งสองข้างครับปีกเปิดได้พอครับแบ็คทั้งสองข้างที่เติมขึ้นมาก็พยายามครอสเข้าตรงกลางเหมือนกันเกมวันนี้เกมด้านข้างเนี่ยในช่วงครึ่งแรกเนี่ยมีการครอสบ่อยครั้งมีการออกบอลโด่งบอลสั้นบอลตัดอย่างเงี้ยนะฮะมีให้เห็นนะครับก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นกับในเรื่องที่ไม่มีแรดฟอร์ดด้วยหรือเปล่าแล้วก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการเล่นนะครับแต่มันก็มีสิ่งที่ต้องคิดเนาะเพราะว่าพอได้มีแรดฟอร์ดไอ้เรื่องของการจะแบบตะบี้ตะบันจะเลี้ยงเข้าไปนะครับพยายามตัดเข้าในอย่างเงี้ยมันหายไปนะครับมันไม่ได้แบบหายไปแบบขาดเลยนะมันก็ยังมีแต่ว่ามันจะมีการเพิ่มเรื่องของมิติอีกรูปแบบหนึ่งเข้ามาแอนโทนีกานาโชก็มีจังหวะเลี้ยงตัดเข้าในแต่บางครั้งเขาก็เล่นทำชิ่งนะครับมีความเข้าใจเกมมากกว่าทางฝั่งแรดฟอร์ดนะครับจังหวะทำชิ่งจังหวะการแทงบอลจังหวะการครอสอย่างที่ผมบอกกันไปจังหวะการตัดบอลเข้าตรงกลางอย่างเงี้ยมันมีความหลากหลายมากกว่าในตอนนี้เพราะฉะนั้นณตอนนี้นะปีกที่ดูที่จะโอเคก็ฝั่งซ้ายเป็นกานาโชนะครับฝั่งขวาที่ผมเคยชี้แจงไปแล้วว่าถ้าเอาฟอร์มล่าสุดนะตอนนี้ผมยังเลือกแอนโทนีมาก่อนทางแรดฟอร์ดในตำแหน่งตัวริมเส้นฝั่งขวานะครับเพราะว่าแอนโทนีหลังๆเนี่ยเราจะได้เห็นว่ามันเล่นแบบไม่ห่วงบอลแล้วนะจังหวะไหนจ่ายได้ก็จ่ายชิงได้ก็ชิงนะครับแต่โอเคแอนโทนีอาจจะมีต้องมีการปรับปรุงเกี่ยวกับเรื่องของ การไปกับบอลนะครับการเลี้ยงผ่านคู่แข่งอย่างเงี้ยนะฮะต้องมีบ้างนะครับแต่เกมอันเนี้ยปฏิเสธไม่ได้ว่าแอนโทนีก็โดดเด่นเหมือนกันทั้งการลงมาช่วยเกมรับเกมรุกนะครับ energy ของเจ้าตัวเนี่ยคือวิ่งทั้งเกมจริงๆเกมวันนี้ผมยกเครดิตให้กับแอนโทนีด้วยเหมือนกันนะครับจริงๆนักเตะหลายๆคนทุกคนครับเล่นได้ดีนะในเกมวันนี้อาจจะมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างนะครับอ่ะนี่คือครึ่งแรกนะครึ่งแรกอีกเรื่องหนึ่งครับก็คือเกมริมเส้นอย่างที่บอกกันไปเมื่อกี้นี่เลยครับก็ต่อเนื่องกันก็คือเกมริมเส้นด้านข้างดูดีมีจังหวะจ่ายบอลที่สวยขึ้นหน้านะครับตัดเข้ากลางร่วมเล่นกับเพื่อนร่วมทีมยืนตำแหน่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือเข้าไปมีส่วนร่วมในพื้นที่สุดท้ายยืนตำแหน่งแบบหาพื้นที่ในการจ่ายบอลให้เพื่อนเล่นได้จ่ายบอลเท้าสู่เท้าได้ดูไหลลื่นอะไรต่างๆนะครับก็คือมีโอกาสการยิงด้วยเหมือนกันคือหลากหลายนะครับและที่สำคัญพอเราเนี่ยนะครับมีประตูขึ้นนำจากแม็กโทมินีนะครับแม็กโทมินีเนี่ยนะครับเป็นจังหวะที่จังหวะนั้นเนี่ยก็คืออัมราบัตก็คือผู้เล่นของแมนยูนั่นแหละเก็บตกจากความผิดพลาดของทาง chelsea ที่แบบไม่เน้นกันเองคือ chelsea พยายามสวนนะครับแต่ว่าแมนยูเนี่ยก็ไปดักมาได้อัมราบัตก็เห็นตัวไกลละอยู่ฝั่งซ้ายก็คือบรูโน่จ่ายบอลให้กับบรูโน่ฝั่งซ้ายนะครับบรูโน่เนี่ยก็หันมองว่าจะเปิดบอลยาวแต่ว่าไม่ได้เปิดนะครับกลับเป็นว่าตัดด้านซ้ายมือให้กับกานาโชที่เติมอยู่แล้วมีพื้นที่อยู่แล้วแล้วก็กานาโชก็ตัดเข้ามาแม็กวายยิงไม่ดีนะฮะจากนั้นเนี่ยมาถึงแม็กโทมินีจับขวาแล้วก็ยิงด้วยซ้ายเข้าไปนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยนะครับรูปแบบแบบนี้การเข้าทำแบบนี้ก็โอเคแล้วแหละนะครับทำได้ดียิงได้ดีนะครับแม็กโทมินีพอแมนยูขึ้นนำเนี่ยทุกอย่างมันดูโอเคเลยครับจังหวะการเล่นมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นถูกไหมครับการจ่ายบอลเท้าสู่เท้าได้ดีไหลลื่นละนะฮะนี่แหละคือสิ่งที่แบบแฟนผีอยากเจออยากเห็นน่ะวิธีการเล่นแบบนี้บอลเท้าสู่เท้าต่อบอล1 2 3 4 5 ก็มีแล้วขึ้นเกมรุกได้นั่นคือสิ่งที่แบบแฟนผีต้องการจริงๆนะครับไม่ใช่ว่า AR ก็จะ direct จะออกบอลยาวเพื่อสวนกลับอย่างเดียวนะครับมันต้องมีวิธีการแก้เพสวิธีการต่อบอลเท้าสู่เท้าที่แม่นยำแบบนี้ด้วยนะครับให้เราได้เห็นกันบ้างซึ่งเกมเนี่ยมีบ่อยครั้งนะครับต้องย้ำว่ามีบ่อยครั้งแต่ว่าครึ่งแรกเนี่ยก็มีเห็นแบบบ่อยๆอยู่แล้วนะครับแถมทั้งครึ่งแรกแมคโทมิเนยังมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับจากจังหวะที่สอดขึ้นมาแต่ก็มงไปติดยิงติดอีกเสียดายมากนะครับแล้วก็ครึ่งแรกถ้าถามว่ามีจังหวะผิดพลาดไหมแมนยูยังมีนะครับกองหลังกองกลางยังมีจังหวะหลวมๆหลุดตำแหน่งนะครับแต่ดีหน่อยที่ chelsea เนี่ยไม่คมด้วยนะฮะในหลายจังหวะแล้วก็พลาดกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันสำหรับทีมเยือนนะครับสุดท้ายครับทาง chelsea ก็มาได้ประตูตีเสมอ 1-1 จากโคพาลเมอร์นาทีที่ 45 นะครับก็เป็นจังหวะที่พาลเมอร์เนี่ยก็ได้บอลปุ๊บแล้วก็หาช่องยิงละพยายามแบบกินพื้นที่มาเรื่อยๆนะครับจนมันมีช่องยิงแล้วก็ยิงแบบไม่แรงนะแต่ว่ามันไปอีกมุมหนึ่งอ่ะแล้วมันก็เป็นประตูนะครับซึ่งจุดนี้สังเกตได้เลยนะครับว่านักเตะแมนยู ยืนล้อมหน้าล้อมหลังอยู่นะแต่นักเตะแมนยูครับเป็นไงฮะไม่มีคนเข้าไปชิดตัวกดดันนะครับได้แต่ถอยและรอดูจังหวะนะครับไม่มีคนปิดมุมนี่คือสิ่งที่แบบเกิดขึ้นเลยครับปัญหาเดิมๆนะครับถอยรอจังหวะคือจริงๆคุณเห็นลักษณะผู้เล่นแล้วว่าเขาหาช่องยิงเนี่ยคุณต้องเข้าแล้วนะครับคุณต้องทำอะไรอะไรก็ได้เพื่อหยุดจังหวะแบบนั้นนะครับคือคุณต้องพุ่งเข้าหาเพื่อกดดันและเพื่อเป็นการบีบให้ผู้เล่นเนี่ยเปลี่ยนแนวความคิดเล่นฝ่ายตรงข้ามเปลี่ยนแนวความคิดจากยิงเนี่ยอาจจะเป็นแบบเฮ้ยยิงไม่ได้แล้วโดนปิดมุมโดนพุ่งเข้าหาแล้วผมว่าจังหวะนี้ถ้าเป็นลิซานโดรมาร์ติเนสมันไม่ถอยนะครับลิซานโดรวิ่งเข้าหาแน่นอนไอ้จังหวะแบบเนี้ยแต่เป็นแม็กไวร์กับลินเลิฟเนี่ยมันถอยและไอ้ตัวด้านหลังเนี่ยก็ยืนจ้องๆแล้วนะฮะทำให้จังหวะเนี้ยผมมองว่ามันดูเหมือนได้ว่าพาเมอร์อาจจะยิงเข้าไปธรรมดาธรรมดาแต่ว่าดูจากความผิดพลาดเนี่ยแนวรับของแมนยูของเราเนี่ยมีข้อผิดพลาดเหมือนกันนักเตะแมนยูมีข้อผิดพลาดนะจังหวะการบล็อกลูกยิงลูกนี้นะครับที่ทำได้ไม่ดีนะครับต่อมาครับครึ่งหลังเนี่ยนะครับเลิฟออกนะครับชอเข้ามาขยับเข้ามาตรงกลางเอาเรเกรอนลงมานะครับก็อาจจะมีจังหวะแบบเหมือนเดิมนะครับมีโอกาสแต่ว่าก็ยังไม่ละเอียดทั้งคู่นะครับสวนกันไปสวนกันมาแล้วก็มีโอกาสอยู่บ้างในพื้นที่สุดท้ายนะครับเกมรุกด้านข้างของ chelsea มีการยกระดับเพิ่มขึ้นในครึ่งหลังนะทางฝั่งขวานะครับเพราะว่าเอาเจมลงมาแล้วนะฮะครึ่งแรกเนี่ยนะครับก็คูคูเรย่าไม่ถนัดนะครับก็โดนกานาโชเล่นงานอยู่นะฮะครึ่งหลังก็ยกระดับขึ้นมาในเรื่องของเกมรุกนะครับแมนยูก็เริ่มมีปัญหาแต่พอผ่านช่วงต้นครึ่งหลังมาแมนยูก็เริ่มมีการจับทางแล้วก็ยกระดับตัวเองขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับจังหวะทำบอลในพื้นที่สุดท้ายคู่แข่งเนี่ยเริ่มมีแบบบ่อยๆนะแต่ว่าอย่างที่บอกกันไปครับ chelsea ก็ผิดพลาดเยอะคาเกินก็ผิดพลาดเยอะนะครับลูกเปิดเนี่ยก็มีติดบ่อยๆทั้งคู่เลยทั้งแมนยูที่บุกขึ้นไปลูกเปิดเนี่ยมีอย่างที่ผมบอกไปในช่วงครึ่งแรกว่ามีแต่ว่ามันไม่แม่นเยอะบ้างรวมไปถึงเรื่องของการเปิดติดแบบบ่อยครั้งนี่แหละคือสิ่งที่ต้องแก้ปัญหานะครับเปิดไม่ดีนั่นแหละพูดกันแบบตรงๆเลยตามนี้นะครับแต่สิ่งที่เราได้เห็นก็คือครึ่งหลังก็ยังมีคงมีความมุ่งมั่นนะครับยังมีการวิ่งกันแล้วก็พยายามเอาประตูเพิ่มคือยังมีเรื่องของความรู้สึกแบบนี้ passion หรือภาษากายนักเตะยังคงมีแบบนี้ตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับมุ่งมั่นมากกระตือรือร้นมากนะครับตั้งแต่วิธีแรกจนยันครึ่งหลังนะครับจนสุดท้ายครับแมนยูพอมีระเบียบวินัยมีความมุ่งมั่นนะครับกระตือรือร้นเนี่ยก็ทำสำเร็จครับเป็นการเปิดจากกานาโชแบบสวยมากแล้วก็แม็กโทมิเน่คนเดิมครับสอดขึ้นมาโหม่งแล้วก็ยิงขึ้นนำ 2-1 ไปนะฮะก็ทำได้ดีทั้งคนเปิดแล้วก็ตัวสอดขึ้นมาซึ่งอีกครั้งครับที่แม็กโทมิเน่ก็เกือบที่จะได้ประตูเป็นครั้งที่3นะเกือบแฮตทริกนะฮะแต่ว่ายิงได้ไม่ดีนะครับลูกที่3มันเกิดขึ้นเนี่ยจังหวะแบบนี้แมนยูควรที่จะเปลี่ยนเป็นประตูให้ได้ chelsea ผิดพลาดเยอะมากนะครับแต่ว่าเราเนี่ยก็ทำได้ไม่ดีด้วยในพื้นที่สุดท้ายนะครับจริงๆแล้วนะครับแม็กโทมิเน่ในเกมวันนี้นะครับคือตำแหน่งประจำการเนี่ยบทบาทประจำเนี่ยอาจจะไม่ได้ยืนสูงเหมือนกับเกมนัดก่อนนะก็จะได้เห็นว่า บางครั้งเนี่ยจะยืนลงมาต่ำกว่าบรูโน่นะครับหรือบางครั้งยืนเทียบเท่ากับบรูโน่แต่ผมมองว่านัดเนี้ยไม่ได้ยืนสูงกว่าทางบรูโน่เกมก่อนอ่ะบรูโน่ยืนต่ำชัดเจนแล้วก็เอาแม็กโทมิเนเนี่ยยืนสูงแต่ว่าเกมอันเนี้ยบรูโน่มันยืนสูงนะครับแล้วก็แม็กโทมิเนเนี่ยบางครั้งลงมาต่ำนะฮะแต่หน้าที่ยังคงเหมือนเดิมครับเมื่อมีโอกาสคุณต้องวิ่งขึ้นไปในพื้นที่สุดท้ายแล้วก็ทำประตูเป็นตัวสอดทำประตูให้ได้และอีกจุดหนึ่งก็คือมันต้องลงมาช่วยเกมรับด้วยถึงแม้ว่าอาจจะมีจังหวะแบบวิ่งเหยาะๆอยู่บ้างแต่ก็มีบทบาทที่แตกต่างจากเกมก่อนเหมือนกันนะครับแล้วก็บทบาทการยืนประจำเนี่ยมันไม่ใช่แบบตัวสูงซะทีเดียวในเกมวันนี้นะครับและทางบรูโน่ในเกมวันนี้พอปรับไปยืนสูงเหมือนเดิมเนี่ยเห็นไหมฮะเราคอมเมนต์กันมาแล้วนะครับว่าบรูโน่มันยืนต่ำได้ไหมมันยืนได้แต่ถ้าเกิดจะเอาประโยชน์สูงสุดเนี่ยควรที่จะยืนเป็นตัวรุกไปเลยยืนแบบค้ำเป็นแบบหลังกองหน้าไปเลยถามว่าบางจังหวะมันลงมาไหมมันก็ลงมาแหละครับตามสไตล์นะฮะลงมาช่วยเกมรับบ้างลงมาล้วงบอลบ้างลงมาช่วยแบบการไล่เพจจากแดนหลังบ้างแล้วก็แนวรุกบ้างบรูโน่มันวิ่งแบบทั่วสนามอยู่แล้วแต่ว่าไอ้ตำแหน่งประจำเนี่ยควรยืนแบบเป็นหลังกองหน้าพอมายืนเป็นหลังกองหน้าใช่ไหมฮะการมีส่วนร่วมเกี่ยวกับการทำประตูเนี่ยมันก็มีอย่างเช่นประตูแรกถูกไหมครับก็มาจากบรูโน่ด้วยนะฮะนี่แหละคือตำแหน่งที่ไม่ต้องปรับนะครับบรูโน่ขวาซ้ายหรือลงมาต่ำเนี่ยไม่ต้องปรับแล้วเอาตรงนี้เลยนะครับดีสุดแล้วปรับอีกมันก็เสียอีกนะครับถึงแม้ว่าจะเล่นได้ก็ตามนะครับอาราบัตก็เป็นตัวยืนสุดท้ายไปในช่วงนี้นะครับเพราะว่าไมนูเองก็เราก็ทราบกันดีว่าก็ยังแบบคาดหวังแบบระยะยาวไม่ได้เนาะคาเซมิโร่ก็ยังไม่มาด้วยนะครับตอนนี้อาราบัตก็น่าจะโอเคที่สุดในช่วงนี้ไปก่อนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาราบัตยังมีจังหวะแบบช้าๆอยู่บ้างนะแต่ว่ามันไม่มีทางเลือกครับก็คือต้องใช้ไปนะฮะแล้วก็เป็นอีกครั้งครับในช่วงครึ่งหลังที่เกมด้านข้างเนี่ยยังคงหวือหวาแบบต่อเนื่องนะโดยเฉพาะฝั่งซ้ายนะครับที่กานาโชเนี่ยก็ยังแบบเล่นได้แบบเต็มที่แล้วก็ทำลายเกมรับฝ่ายตรงข้ามได้ดีนะฮะทั้งเรื่องของการพลิกแดนบนนะครับการเปิดบอลแล้วก็การพยายามเอาบอลลำเลียงเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายพยายามตัดนะฮะตัดเข้าตรงกลางอย่างเงี้ยนะครับคือหลายๆรูปแบบนะครับก็กานาโชเล่นได้ดีนะฮะและยิ่งมีเรเกรอนที่เด่นเกมรุกเข้ามาในช่วงครึ่งหลังอีกเนี่ยมันก็ทำให้เกมรุกของแมนยูเนี่ยมีเรื่องของจังหวะที่ดูดีเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับวันนี้แมนยูเพชรแดนบนแล้วก็ตัดบอลเก็บตกบอลจากพื้นที่แดนบนได้บ่อยครั้งนะครับตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังก็ทำได้แบบบ่อยครั้งนะฮะอาจจะเป็นในเรื่องของความไม่ละเอียดของทาง chelsea ด้วยนะครับทำให้จบเกมก็แมนยูเอาชนะ chelsea ไป 2-1 ด้วยกันนะครับนี่คือสิ่งที่ผมสรุปมานะฮะสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คือเกมอันเนี้ยผมว่ามีข้อผิดพลาดไหมมีเยอะเหมือนกันแต่ถือว่าเป็นเกมที่ดีข้อดีก็เยอะเหมือนกันนะครับผมก็เลยมองว่าภาพรวมเนี่ยถือว่าให้ผ่านนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเกมอันเนี้ยจุดหนึ่งที่มันโยงไปได้ก็คือการลดกระแสดราม่าได้เป็นอย่างดีนั่นเองซึ่งกระแสดราม่าก่อนเกมคืออะไรครับนักเตะไม่เอาโค้ชแล้วนะครับไม่วิ่งแล้วนะครับสโมสรก็สั่งแบนไปเลยพวกนักข่าวที่เล่นข่าวนะครับแล้วก็มีกระแสออกมาว่าทีมจะแตกแล้วนะครับเทนฮากเตรียมไป ดูได้เลยนะครับว่าเทนฮากเอาลูกทีมไม่อยู่นักเตะไม่วิ่งแน่นอนในเกมพบกับ chelsea หรือว่าหลังจากนี้แต่สิ่งที่เราได้เห็นก็คือในเกมวันนี้ที่ผมไล่มาแล้วก็สรุปให้รับฟังคืออะไรรู้ไหมฮะนักเตะทุกคนยังวิ่งครับวิ่งทุกตัวด้วยแล้วก็ทำเต็มที่ทุกตัวด้วยนะครับคือไม่มีแบบคนไหนมันเดินเลยนะผมว่าในเกมวันนี้คืออาจจะมีแต่ว่ามันก็น้อยหรือผมตามสายตาของผมผมมองว่าไม่มีตัวไหนเดินนะคือแบบกระตือรือร้นมากคือแบบช่วยกันเล่นมากแล้วก็เล่นเต็มที่มากนะครับมันก็เลยเป็นการลดกระแสดราม่าไปนะครับผมมองว่านักเตะทุกคนยังเอาเทนฮากนะอาจจะมีบ้างนะฮะที่แบบดูขัดๆว่าเฮ้ยบางเกมเทนฮากจัดแบบนั้นจัดแบบนี้มันอาจจะมีอยู่แล้วนะฮะเป็นเรื่องปกติแต่ส่วนใหญ่ก็ยังคงหนุนหลังเทนฮากแล้วก็เล่นแบบเต็มที่ซึ่งถ้าเกิดนักเตะไม่เอาคุณสังเกตภาษากายได้เลยนะครับถ้าเกิดนักเตะมันไม่เอาจริงมันเดินแล้วนะครับจังหวะที่โดนเลี้ยงผ่านเนี่ยมันปล่อยแล้วนะครับเหมือนกับไอ้จังหวะที่แรดฟอร์ดปล่อยคู่แข่งมาเซียปล่อยคู่แข่งอะไรประมาณนั้นนะครับเราได้เห็นเยอะแน่นอนแต่เกมวันนี้มันไม่ปล่อยไงนักเตะมันแบบวิ่งทุกตัวหลุดไปแล้วแม่งก็ยังวิ่งหน้าตั้งกลับมาหวดให้ได้สกัดให้ได้นะครับคือมันยังเอาโค้ชอยู่นะมันยังแบบเล่นเล่นเพื่อตัวเองเล่นเพื่อทีมเล่นเพื่อตาสโมสรเล่นเพื่อแฟนบอลอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการที่มีกระแสว่าเทนฮากเนี่ยไม่ได้รับการ support แล้วนักเตะ 50% เกิน 50% ไม่เอาแล้วผมว่าตอนนี้ภาษากายในเกมวันนี้มันเป็นคำตอบแล้วนะว่าข่าวที่มีการเล่นกันออกมาก่อนเกมเนี่ยเป็นความจริงหรือเปล่าแต่ต้องย้ำนะครับว่ามันเป็นภาษากายในช่วงเกมพบกับ chelsea นะเกมนัดถัดไปเรายังไม่รู้นะครับมันอาจจะวนลูปเดิมก็ได้เหมือนกันแต่ณตอนนี้บอกได้ว่าลดกระแสข่าวได้เยอะเหมือนกันนะครับโอเคประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสรุปให้รับฟังกันนะครับในเกมนัดนี้นะฮะแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ผมอาจจะพูดติดๆขัดหน่อยเพราะว่าเตะเสร็จมันก็จะ 6 โมงเช้าแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นอาจจะพูดแบบไม่ดีนะฮะหรือว่าใช้คำพูดเรียบเรียงได้ไม่ดีก็ขออภัยกันด้วยนะครับก็หวังว่าน่าจะเข้าใจกันนะครับลากันไปก่อนครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ